เอาละสวัสดีครับทุกคน
สวัสดี สวัสดีฮู
วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราชิกกี้เอ็นเจ
้ ใช่แล้วใช่แล้วยัปปี
ในวัน้นี้พวกเราจะมาเปิดร้านหมูกระทะกันวู้ฮู
มาดูกั้นว่าร้านหมูกระทะของพวกเราจะเจริญรุ่งเรืองแค่ไหนกันเชียว
ใช่แล้ว เอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย
เอาละก่อนอื่นเลย ฉันว่าเราจำเป็นจะต้องมีที่ดินก่อนนะชิกกี้ แล้วเดี๋ยวฉันเป็นผู้จัดการให้นายเอง
เอ๋ทำไมเธอได้เป็นผู้จัดการล่ะ
อ้าวก็ฉันไม่อยากเป็นเจ้าของร้านนี่นะฉันขี้เกียจอ่ะ
หายโอเคโอเค
ว้าวชิกกี้บาร์บีคิ
ว้าว เป็นไงล่ะ
ว
ป้ายใหญ่เบ้อเร่อเลยชิกกี้บาร์บีคิวว่าแต่การรับลูกค้านี่มันทำยังไงหรอ เอ็น เจ ฉันไม่เคยทำเลยนะ
ก็ง่ายๆนายก็ดูนี่นะสมุดจดลูกค้าที่ book เอาไว้อะ
อ๋อสสสวัสดีครับคุณลูกค้า
โอ้สวัสดีขอโต๊ะหนึ่งที่มาคนเดียวครับ
อ๋อได้เลยครับโต๊ะด้านหลังเลยเชิญเลยครับเฮ้ยโอ้โหลูกค้ามาเร็วมากเลย เอ็น เจ
นายต้องรีบแล้วนะเอากระทะไปเสิร์ฟลูกค้าแล้วชิกกี้
อ๋อโอเคอ่ะรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับอ๋อกระทะกระทะอยู่นี่ไงโอเคต้องเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะลูกค้าสินะนี่ครับเอาไปเลยว้าวแบบนี้นี่เองสินะ
นายนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ
อร่อยมากเลยใช้ได้เลยนะเนี่ย
งั้นฉันจะรับลูกค้าเพิ่มแล้วนะเอ็นเจ
โอ้ยไม่ได้หรอกนายไม่มีโต๊ะแล้วนี่นะ
เอ๊ะ
ถ้านายอยากได้ลูกค้าเพิ่มนายก็ต้องมีโต๊ะเพิ่มนะ
อ๋อจริงด้วยสิร้านฉันมีโต๊ะแค่โต๊ะเดียวนี่นะงั้นเดี๋ยวฉันซื้อโต๊ะเพิ่มก่อนนะอ่ะแต่ฉันเงินไม่พอนี่นะ
นายก็ต้องเก็บเงินเพิ่มนะสิ
อ๋อโอเคลูกค้าไปแล้วทิ้งเงินไว้อย่างนี้เลยเหรอโอเคได้แล้ว
น่าแค่นี้นายก็รับลูกค้าเพิ่มได้แล้ว
อ๋อเสร็จแล้วก็มารับลูกค้าใหม่เชิญครับเชิญครับอ่าโอเคเข้าใจแล้วแต่สุดท้ายฉันมีแค่โต๊ะเดียวฉันก็รับได้โต๊ะเดียวนะสิ
ไม่ต้องห่วงสะสมเงินไปเรื่อยๆเดี๋ยวนายก็มีโต๊ะเพิ่มเองแหละ
เฮ้ยฉันลืมว่าต้องเอากระทะไปให้ลูกค้านี่นะมาแล้วครับมาแล้วครับเอา
เฮ้ย
อืมอร่อยใช้ได้เลยเนี่ยร้านนี้อืม
เฮ้ยกลิ่นหอมเหมือนกันนะเฮ้ยกลิ่นดูอร่อยจังเลยอ่ะเฮ้ยเห็นแล้วหิวอ่ะ
อร่อยจังเลยอร่อยมาก เหมือนสูตรน้ำจิ้มฉันจะอร่อยใช้ได้เลยนะ
นั่นนะสิแค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วอ่ะ
งี้ถ้าเรามีโต๊ะเดียวแบบนี้เราก็ต้องรอจนเขากินหมดสินะ เอ็น เจ
ใช่แล้วล่ะตอนนี้ยังไม่มีโต๊ะเพิ่มก็ต้องเป็นแบบนั้นไปก่อน
หวายงั้นกินเร็วๆสิครับคุณลูกค้ากินเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้แบบนี้โอเคไหม
เฮ้ยเฮ้ยชิกกี้ทำอะไรเนี่ย ไม่โอเคอย่าทำแบบนั้นสิ
โอ้ลูกค้าไปแล้วได้ผลนะเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนว้าวได้มาสี่สิบบาท
เฮ้ย แจ๋วเลย
เอาล่ะฉันมีตังค์พอที่จะซื้อโต๊ะตัวที่สองแล้วฮึบ
ว้าว
วู้ฮู้ได้โต๊ะตัวที่สองมาแล้วนั่นก็หมายความว่าฉันสามารถรับลูกค้าได้มากขึ้นเอาล่ะฉันก็ไปนั่งเลยครับทุกคน
เชิญเลยเชิญเลย
อ๋อโต๊ะเต็มแล้วรอสักครู่นะครับต้องรีบเอาเตาไปตั้งให้ลูกค้าโอ้โหโต๊ะตัวต่อไปตั้งแปดสิบบาทแน่
ราคาโต๊ะมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะนะ
อ๋อเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำงานร้านหมูกระทะเนี่ย เอ็น เจ
แหมทำงานมันก็เป็นอย่างนี้แหละเฮ้ยหอมจังเลยอ่ะ
อย่าไปเกาะโต๊ะลูกค้าแบบนั้นสิ
เอ้ยก็ฉันหิวนี่นะตั้งแต่เช้าฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะฉันคิดว่าธุรกิจนี้มันดีมากเลยนะแต่นายเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะ
อ๋อใช่แล้วฉันจะไปเปิดร้านหมูกระทะของตัวเอง
ฮะ
และเดี๋ยวพวกเรามาเจอกัน
หน่อยแน่โอเคเอางั้นก็ได้
ฮะ
ยังไงยังไงร้านฉันก็รุ่งกว่าอยู่แล้วบอกเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งพูดไปเดี๋ยวมาดูของฉันแล้วนายจะขนลุก
โอเค
ไปดีกว่าแน่นี่นะเปิดร้านหมูกระทะ
โจ๋เอ้ย เอ็น เจ ไปก็ดีไม่ต้องมีหุ้นส่วนด้วยอันนะแล้วไปเปิดแค่ฝั่งตรงข้ามซะด้วยสิจะท้าทายกันมากเกินไปแล้วนะเอาเถอะยังไงก็ต้องมีคนมากินของฉันเยอะกว่าอยู่ดีแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาละเชิญครับทุกคนเชิญครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำงานอย่างหนักขยันขันแข็งทั้งรับลูกค้าทั้งเสิร์ฟทั้งเปลี่ยนหม้อทั้งขัดกระทะและก็เก็บตังค์ทำงานหามรุ่งหามค่ำทุกวันไม่มีวันหยุดพยายามขยายโต๊ะขยายกิจการไปเรื่อยๆอ๋อยินดีต้อนรับครับผมเชิญทางนี้เลยครับโอเคนั่งเลยนั่งเลยอ๋อมาอีกคนนึงแล้วรอสักครู่นะครับโต๊ะกำลังเต็มอยู่โอ้โหธุรกิจฉันกำลังรุ่งเรืองเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไล่เก็บตังค์ตามโต๊ะก่อนนะลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆเลยแฮะ ถึงจะมีแค่สี่โต๊ะก็เถอะโอ้ยหลังจากทำงานบากบั่นมานานในที่สุดก็สามารถขยายร้านได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วชิกกี้บาร์บีคิวนี่รุ่งเรืองขึ้นทุกวันทุกวันเลยแฮะ เอ๊ะแต่ว่าช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยมาเลยแฮะแปลกๆสงสัยช่วงสิ้นเดือนพอดีลูกค้าไม่ค่อยมีตังค์ละมั้งยังไงยังไงร้าน เอ็น เจ ก็ไม่มีทางชนะฉันแน่นอน <laughs> ไหนไปดูหน่อยสิร้านหมูกระทะ เอ็น เจ เป็นยังไงบ้างเอ๊ะ เดี๋ยวนะนั่นมัน เฮ้ยอะไรนั่นน่ะทำไมใหญ่โตขนาดนั้นน่ะโหมีที่จอดรถด้วยอย่างนั้นเหรอ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวรอเก็บโต๊ะทำความสะอาดสักครู่นะ
เอ๊ะทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ล่ะ
เชิญเลยเชิญเลยโอ้โหจองมาหรือเปล่าคะ
เฮ้ยโอ้โห
อืมได้เลยเชิญเลยค่ะโต๊ะว่างเยอะมากเลย
ทำไมร้านหมูกระทะ เอ็น เจ ถึงได้ใหญ่ขนาดนี้แถมลูกค้าเต็มร้านเลยทำได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะให้ช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า
โอ้
อ๋อที่สำหรับสี่คนนะคะด้านบนเลยเฮ้ยชิกกี้น่ะมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
โอ้ my god เฮ้ย เอ็น เจ
หา
ทำไมร้านเธอถึงได้ขายดีใหญ่โตขนาดนี้ล่ะ
<laughs> มันเป็นความลับนะเพราะว่าหมูกระทะของฉันน่ะอร่อยที่สุดในโลก
เดี๋ยวนะถ้าเปิดหลังฉันไม่ใช่เหรอแล้วดูร้านฉันสิเล็กกระจิ๊ดเดียวอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหนไหนโอ้โหเล็กจนมองไม่เห็นเลย
เฮ้ยหน่อยแน่เธอต้องโกงแน่ๆเลยไหนดูหน่อยสิ
ทำไมทำไมสงสัยอะไร
บ้าน่ะคนเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็พอดีว่าฉันมีสูตรลับอะนะ ร้านของฉันเนี่ยมีน้ำจิ้มสูตรลับนะ
เฮ้ยสูตรอะไรอะบอกฉันหน่อยสิ
เฮ้ยบอกไม่ได้หรอกมันเป็นความลับของทางร้านนี่นะนอกจากจะมีน้ำจิ้มสูตรลับแล้วการบริการก็สำคัญมากเลย ร้านของฉันน่ะบริการลูกค้าอย่างเป็นพระเจ้าเลยล่ะดูสิลูกค้าชอบใจใหญ่เลย
เดี๋ยวนะเธอมีพนักงานด้วยเหรอเฮ้ย
ฮะอ๋อใช่ใช่นั่นพนักงานของฉันเอง
ทำไมพนักงานของเธอว้าไปว้ามาได้ล่ะ
อ๋อพนักงานของฉันน่ะเป็นระบบ เอ ไอ นะสิ
เฮ้พนักงาน เอ ไอ เหรอ
ใช่แล้วพนักงาน เอ ไอ น่ะไม่มีวันขี้เกียจด้วยนะแถมฟังคำสั่งทุกอย่างเลย
เฮ้ยหันไปแป๊บเดียวลูกค้าเต็มเลย
มาชิกกี้หลบหน่อยลูกค้าเข้าแล้วลบลบลบ
ลูกค้าหรือดอกเห็ดเนี่ยงอกปุ๊ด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 เลย
<laughs> เป็นไงล่ะร้านของฉัน จริงสิฉันกำลังต่อเติมข้างบนของร้านด้วยนะอยากไปดูไหม
เฮ้ยมีชั้นสอง
ขึ้นมาเลยตามมาตามมา
โอ้ my god
ตาด้านี่ไงล่ะแล้วนี่ก็พนักงาน เอ ไอ ชั้นบนของฉัน
เอ๊ะพนักงานคนนี้ก็วาร์ปได้เหมือนกันเหรอเนี่ย
ขยันสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็นี่ station เนื้อฉันขยายเพิ่มมาแล้ว
โหเนื้อสไลด์พวกนั้นน่ากินชะมัดเลย
ก็ใช่นะสิเนี่ยเนื้อ เอ ไฟว์ เลยนะ
โหคุณภาพดีทั้งนั้นเลยอะ
แหมคนเราก็ต้องมีเงินเก็บใช่ไหมล่ะก็เอาไว้ลงทุนแบบนี้แหละ ถ้าเรายิ่งมีวัตถุดิบดีๆราคาอาหารเราก็จะยิ่งขึ้นนะ
โหดูความสดของมันสิ
ก็ใช่นะสิเนี่ยก็ความลับเลยนะ โอ้ยชิกกี้ห้ามขโมยกินเข้าใจไหม
ไหน โอเคโอเคฉันไม่ขโมยกินหรอกน่าแหม
อืมโอเคเดี๋ยวฉันไปเก็บเงินก่อน เฮ้ยชิกกี้ทำอะไรอ่ะโอ้
เฮ้ยฉันเปล่านะ
ยโมโหเลย
โอ้โทษที
ถ้านายขโมยกินอย่างเงี้ยฉันจะปรับนายเลยนะ
เฮ้ยเงินเต็มเลยโอ้โหพนักงานเก็บเงินให้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
แจ๋วใช่ไหมล่ะพนักงาน เอ ไอ ของฉัน <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะชิกกี้ถ้านายมีพนักงานน่ะนะนายก็ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งทำคนเดียวให้เหนื่อยแล้วล่ะ
สะดวกดีแฮะ ฉันขอได้ไหมเงินก้อนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เป็นไงเป็นไงโหยขยันมาก
ว่องไวอย่างกับความเร็วแสง
เห็นแล้วก็ภูมิใจเอาล่ะฉันไปรับลูกค้าเพิ่มก่อนนะ
หอยมันจะอร่อยอะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
เอ็นเจเธอมีลายของหวานด้วยอย่างนั้นเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่เนี่ยภูมิใจนำเสนอเลยมีไอติมด้วยนะมีหลายรสเลยด้วย
โหยไอติมเรนโบว์หลายรสจัดจัด
แน่นอนร้านหมูกระทะก็ต้องมีไอติมสิ ขอให้ไปรับลูกค้าก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะลูกค้ามาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ยอือหือแห่กันเข้ามาอย่างกับเขาแจกฟรีแน่ฉันว่าแล้วเชียวทำไมร้านฉันมันไม่ค่อยมีลูกค้า
เฮ้ยไม่ใช่เพราะฉันนะเชิญค่ะเชิญเลย
โหยนี่มันอะไรกันเนี่ย เอ็น เจ สามารถทำให้ร้านปังได้ขนาดนี้เลยเหรอต้องขโมยสูตรลับให้ได้ซะแล้วไม่งั้นร้านฉันเจ๊งแน่
โอ้ยถ้าเป็นแบบนี้ร้านนายเสี่ยงเจ๊งมากเลยนะฉันบอกเลย
เฮ้ยฉันรู้แล้วไม่ต้องย้ำหรอกน่า
อ๋อจริงสินี่นี่อันนี้แนะนำเลยของใหม่เลยนะแต่ขายดีมาก
อะไรอะ
เจ้าเนี่ยคือชาเขียวมะนาวยังไงล่ะ
ชาเขียวมะนาวอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิเนี่ยความลับของทางร้านเลยนะ
จริงเหรอ
ขายดีที่สุดเลยในตอนเนี้ย
ว้าว
อยากลองชิมไหมล่ะชิมได้เลยเดี๋ยวฉันมา
ไหนขอลองชิมหน่อยฮึบ
เฮ้ยชิกกี้โอ้โหนั่นนายทำอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะ
อืมอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ็น เจ
แล้วทำไมนายไม่กินใส่แก้วล่ะ
ฮะไหนแก้ว
นั่นไงขวามือนายน่ะ
เอาเฮ้ย
โอ้ยจบเลยโถ่เอ้ยชิกกี้
โทษทีฉันมองไม่เห็นว่ามีแก้วน่ะ
โอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วดีนี่ตามฉันมายังไม่หมดแค่นั้นนะ ฉันยังมีตู้โค้กตู้ใหญ่สองตู้อีกด้วยนะ
ว้าวมีน้ำอัดลมเต็มเลยอ่ะเจ๋งเลย
ไหนๆนายก็มาแล้วถึงแม้ว่าพวกเราจะทำธุรกิจเหมือนกันแต่ว่ามีอะไรก็แบ่งปันกันได้ฉันก็จะแบ่งปันนะตามฉันมาสิ
โหมียันห้องเก็บของเลยเหรอ
ใช่แล้วนี่แหละห้องเก็บของของฉันเองทั้งหมดเนี้ยจะเป็นที่เก็บของเพื่อเตรียมเอาไว้ให้ลูกค้า
ว้าว นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะโอ้โห
อะยังยังไม่หมดมีข้างในนี้อีกนะ
เอ๋มีข้างในอีกเหรอ
ใช่แล้วส่วนห้องนี้จะเป็นห้องเก็บวัตถุดิบต่างๆบอกเลยนะว่าร้านฉันเนี่ยสดใหม่ตลอดเอาเฮ้ยลูกค้าไปหมดแล้วไปรับลูกค้าก่อนนะ
เอาแหละต้องชิมและแกะรสชาติซอสสุดเด็ดของ เอ็น เจ มาให้ได้สูตรลับอย่างนั้นเหรอมันจะลับสักแค่ไหนกันเชียวตอนนี้ เอ็น เจ กำลังยุ่งอยู่ต้องรีบชิมแล้ว อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย ผักยังอร่อยเลยสดมากเลยอ่ะ
หอยชิกกี้
เอ๊ะ
โอ้ยนี่นายทำอะไรเนี่ยโอ้ยนายขโมยกินเหรอ
เอ๊ะ เฮ้ย
นี่มันของไว้เตรียมให้ลูกค้านะ
ไหวก็ฉันอยากกินนี่นะดูสิมันสดมากเลยแล้วมันก็น่ากินมากด้วย
ฉันก็รู้แหละนะว่ามันน่ากินนะแต่นายต้องอดใจหน่อยสินี่มันของลูกค้านะ การขโมยกินแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะชิกกี้
โถ
มามาตามฉันมาเดี๋ยวฉันเปิดโต๊ะให้ก็ได้
ฮะเธอจะให้ฉันนั่งกินอย่างนั้นเหรอเจ๋งเลย
โอเคตอนนี้นะ
thank you นะเอ๊ะเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเอา เอาไอ้นมพี่ยังไม่ได้กินเลยน้องเก็บทำไมน้อง พนักงาน เอ ไอ ฮัลโหลเฮ้ย
โอ้ยชิกกี้นายกินหมดไวมากเลยอะ
ฉันยังไม่ได้กินเลยพนักงานเธอเก็บไปหมดแล้วนะ
เอาโถเอ้ยโทษทีขยันเกินนะสิเฮ้ยสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ โหยมาอีกแล้วนะทานให้อร่อยนะคะเชิญด้านบนเลยโต๊ะร้านเราเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่านี่บุ๊กไว้หรือเปล่าคะ จริงสิชิกกี้ว่าแต่นายไม่ดูแลร้านนายเหรอ
อ๋อจริงด้วยลืมไปเลยฉันก็มีร้านหมูกระทะนี่นะเฮ้ย
มาอยู่แต่ร้านฉันแบบนี้เดี๋ยวร้านก็เจ๊งเอาเหรอ
โอเคโอเคเซ็งเลยกลับไปทำร้านตัวเองก็ได้สูตรลับก็ไม่ได้มาด้วยสิ
หลังจากนั้นชิกกี้ก็ได้ทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำจนแทบไม่ได้นอนเลยเพื่อร้านหมูกระทะของเขาเขายอมทำได้
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยนะการทำร้านหมูกระทะเนี่ยแต่เพื่อให้ได้ทำร้านที่ใหญ่แล้วฉันต้องขยันกว่านี้เอาละขอบคุณมากนะครับที่มากินขอบคุณครับขอบคุณที่มาใช้บริการครับผมจะงานหนักแค่ไหนฉันก็ต้องสู้สู้ตายเชิญครับเชิญด้านในเลยครับผมเชิญครับเชิญด้านในเลยครับผม
ถึงแม้ว่าบางครั้งชิกกี้จะรู้สึกหิวจนไส้จะขาด
เฮ้ยน่ากินจังเลยอะอยากกินมั่งจังเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่มันของลูกค้าห้ามกิน
ชิกกี้ก็จำเป็นต้องตัดใจ และทนหิวทำงานต่อไป
นี่ครับนี่ครับกระทะครับสองเดือนต่อมา ฮ่าทำงานมาสองเดือนเต็มๆในที่สุดชีวิตฉันก็ได้พัฒนาขึ้นทำงานในร้านที่ใหญ่ขึ้นนี่มันรู้สึกสุดยอดไปเลยนะแต่ยังไงก็คงต้องทำงานหนักต่อไปสวัสดีครับพี่ชายขออนุญาตเปลี่ยนกระทะนะครับ
เออเออดีมากเดี๋ยวพี่ให้ทิป
สวัสดีครับคุณลูกค้าเสิร์ฟอาหารครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านหมูกระทะที่ดังที่สุดในเมืองนะครับ
เฮ้ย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  โอ้โหชิกกี้
เฮ้ย
นายมายืนอะไรตรงนี้เนี่ยเอากระทะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าหรือยังโน่นโต๊ะห้าอยากเปลี่ยนกระทะด้วย
ยัง เฮ้ยรับทราบครับหัวหน้าได้เลยครับ
ให้ไวเลย
โอ้ยเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อนนี่ครับกระทะกระทะเอ้าได้แล้วเหรอเฮ้ยแย่งงานทำอีก
ชิกกี
เฮ้ย้ ครับหัวหน้าว่าไงครับ
ไปเก็บเงินโต๊ะสามด้วย
เฮ้ยได้ครับ
ไวๆเลย
กำลังไปเดี๋ยวนี้แหละครับว้ายทำไมสุดท้ายกลายเป็นลูกจ้างของ เอ็น เจ ไปได้เหรอเนี่ยให้ตายเถอะกำลังเพ้อฝันว่าอันนี้เป็นร้านของตัวเองแท้ๆแต่ที่จริงแล้วร้านฉันนั้นเจ๊งไปนานแล้วปะโถเอ้ยนุ่นสภาพร้านผมเงียบเหงาไม่มีลูกค้าสักคนเลยอะเออขายหมูกระทะไม่รอดก็เลยมาเสิร์ฟหมูกระทะให้ เอ็น เจ แทนเอ้ย เฮ้ยลูกค้าทิ้งเงินไว้อืมหน่อยแน่ เอ็น เจ ใช้งานฉันหนักมากเลยขโมยเงินซะเลยดีไหมนะเอาแหละขโมยเลยละกันอะ เอ๊ะ
เฮ้ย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 ชิกกี้นายทำอะไรอยู่วะ
อะเปล่าเปล่าเปล่า
ทำไมไม่เอาเตาไปให้ลูกค้าล่ะ
อะโอเคครับได้ครับลูกพี่
เร็วๆนะนู่นชั้นบนโต๊ะสิบเจ็ดนะเขาบอกว่าขอโค้กด้วยนะ ให้ตายเหอะจ้างอะไรมานี่คุ้มเงินไหมเนี่ย
เฮ้ยโอเคครับรับทราบครับลูกพี่ได้เลย
เร็วๆลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วเอาเตาไปเสิร์ฟได้แล้วโอ้ย
ได้ครับลูกพี่
และแล้วร้านของ เอ็น เจ ก็ประสบความสำเร็จอู้ฟู่รุ่งเรืองและดังที่สุดในย่านนั้น มีลูกค้ามากมายหนาแน่นแห่มากินไม่เว้นแต่ละวันทุกๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าร้านหมูกระทะของ เอ็น เจ อร่อยที่สุดเลยส่วนชิกกี้น่ะเหรอ
เฮ้ยเรานี่มันหล่อจริงๆเลยนะ
เฮ้ยชิกกี้
เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว
โต๊ะสิบแปดขอเปลี่ยนเตา
ได้ครับลูกพี่ไปเดี๋ยวนี้แหละครับเฮ้ย
และเอาเตาไปให้โต๊ะยี่สิบด้วย
ครับ
เอาล่ะการ์ตูนจบแล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นถ้าน้องๆคนไหนมีความฝันก็ทำให้เต็มที่เลยนะฮะทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนฉันไง <laughs> อย่าทำเหมือนชิกกี้ล่ะครึ่งๆกลางๆนะ
ไหน
แม้วันนี้เปิดร้านสนุกสุดๆไปเลย
นั่นสินะถึงสุดท้ายฉันจะเป็นแค่ลูกจ้างเธอก็เถอะ
ฉันชอบการเปิดร้านหมูกระทะมากๆเลยนะ
เจ๋งเลย
เอาล่ะฉันคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วทุกคนมาเช็คชื่อกัน
มาเลยมาเลย
ไหนใครที่ดูจบแล้วให้พิมพ์คำว่าหมูกระทะไว้ในคอมเมนต์เลย
ใช่แล้วพิมพ์คำว่าหมูกระทะ
อืมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ อย่าลืมล่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยนะ
กดไลค์
ส่วนพรุ่งนี้พวกเราจะเล่นเกมอะไรติดตามรอดูกันได้ใน ชิกกี้กับเอ็นเจตอนสี่โมงเย็
เตรียมน้ำเตรียมขนมเอาไว้รอดูการ์ตูนเลย
น งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหมดเวลาสนุกแล้วสิ ไปลาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย วู้ฮู้ไว้เจอกัน
ชิกกี้
อะครับลูกพี่
ไปไปล้างกระทะเดี๋ยวนี้เลย
หายโอเคครับลูกพี่